No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น LINE Rangers แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วฮะวันนี้ผมก็กดไปเจอ เออคนหนึ่งนะฮะซึ่งแบบว่าโหดมากนะครับเลเวลนี่ตันเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าการอัปเกรดของเขาจะตันหรือเปล่าแต่ว่าเลเวลเขานี่ตันแล้วนะครับซึ่งเป็นคนนี้นะฮะ เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นินจาหรือเปล่าหรือว่ารูปอะไรนะฮะก็ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับแล้วก็เลเวล U Ultra เก้าสิบเก้านะครับคะแนน หนึ่งพัน เอ้ย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับโอ้โหเลเวลตันแล้วนะแล้วก็ตัวใหม่ด้วยสองตัวนะครับ โอ้โหแล้วก็มีแชมเปญที่แบบว่าเป็นร่างแบบ super master ทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโกแชมเปญหรือว่า rose แชมเปญนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะฮะผมจะอัดป้อมคนนี้นะครับผมถ้าเล่นยื้อนี่คือแพ้แน่นอนนะครับ ผมเล่นยื้อกากนะครับแต่ว่าเรื่องอัดป้อมนี่แน่นอนนะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะครับผม เลเวลเก้าสิบเก้าใช่ไหม จัดเลยนะ ก็ปล่อยตัวชนออกไปนะครับ โอ้โหดูเขาปล่อยแม่งโคตรเร็วอ่ะเออแล้วพัดพายุไปนะฮะไม่รู้จะโดนสวนหรือเปล่าอ๋อไม่โดนนะ สวยนะครับงานนี้สวยเป็นไปได้สวยนะฮะอัดอัดป้อมอันดับโลกเนี่ยเป็นเรื่องถนัดนะครับผม ปังคูณสองเลยครับอืมอืมแตกนะฮะเป็นไงล่ะแตกเลยอ่ะ เนี่ยนะฮะได้ถ้วยมาสี่สิบเจ็ดแล้วก็ได้เพชร เอ่อ พี พี มาหนึ่งพัน เคไม่รู้ว่าเขาตกหรือยังนะอันดับ top โลกนะก็ช่างเขานะครับผมเออเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาตกยังเขาอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยห้า มั้ง น่าอ๋อน่าจะตกนะครับผม อ่าตกแล้ว โอ้ผมไม่น่าไปทำให้เขาตกเลยนะครับแต่ว่ามันกดไปเจอพอดีอะนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะให้ดูนะครับว่าตัวเขาโหดขนาดไหนนะ นะครับผม โอ้โห ดูสิมีชุหลีนี่มีเกียร์ใหม่ด้วยนะครับก็คือ เอฟ เอส ผ้าคาดหัวของริวนะครับแล้วก็ เอส เอฟ ถุงมือของริวนะฮะโหนะครับตัวนี้ดูสิไปติดเกียร์ตามเขาได้นะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ อ่าเนี่ยนะฮะริวกำปั้นอันมั่นคงนะฮะแล้วก็มีกระเป๋ามีถุงมือรอยแล้วก็เนี่ย เอฟ เอส ถุงมือของริวนะครับผมเนี่ยนะฮะใครจะติดตามก็ได้นะครับเพราะว่าเลือดตั้งสิบสามล้านเลยนะครับผมย้ำนะฮะว่าสิบสามล้านนะครับก็ก็ดูทีมเขานะครับว่าเขาจัดยังไงนะครับผมแล้วก็เอาไปจัดตามได้นะครับเนี่ยทีมป้องกันของเขานะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ